สวัสดีครับสวัสดีรอบสองครับสวัสดีรอบสองนะฮะ ลำที่สองครับลำที่สองงานหล่อลำที่สองนะครับ คุณลูกค้า FC อีกหนึ่งลำฮะมาจัดความหล่อกันที่หน้าร้าน นะครับสายวิโก้อีกแล้วเมื่อเช้าก็วิโก้ตัวสูง นะครับ ลำนี้ก็เป็นวิโก้ตัวสูงนะครับ TE 37เหมือนกันนะครับแต่คนละสีเมื่อเช้าสีบอลตอนนี้สีดุนะฮะสีสายดุดุก็จะเป็น สีน้ำตาลเข้มนะฮะสีปีใหม่ นะครับเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยฮะ คุณลูกค้าลูกพี่ FC เลยบอกว่าเอารถขึ้นรถสไลด์มาเลยนะครับ รถขึ้นรถสไลด์มาเลยนะฮะขอบคุณมากที่ให้ความไว้วางใจนะครับผมอ่ะ Jack Automax วันนี้นำเสนองานหล่ออีกแล้วครับ TE 37งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับรัดด้วยยาง265 60 18นะฮะ ยางสายจ้าบสายจ้าบมาเช้าเป็นไงมาเช้าไม่ล้นใช่ไหมฮะตอนบ่ายก็ไม่ล้นเหมือนเดิมครับแน่นะครับพอมีคิ้วล้อมีโป่งล้อมีซุ้มล้อนะครับคอยคลุมยางอยู่คลุมล้ออยู่นะครับผม เดินทางไปไหนปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ฮะงานเลเซอร์หยอดแดงครับผม สวัสดี FC พี่ๆนะทุกท่านนะฮะอ่ะเป็นแนวไทยหนึ่งลำนะครับแน่ วันนี้ชุดหล่อเป็นชุดสีแดงหมดเลยนะฮะ ล้อก็เป็นเลเซอร์หยอดแดงของแถมก็เป็น ชุดสีแดงทั้งเซ็ตเลยนะฮะถ้าไม่มีสีแดงแรงไม่มาครับลูกพี่บอกนะฮะ นี่ครับ งานเลเซอร์หยอดแดงสีเข้มๆแบบนี้ตัวหนังสือปั๊มคมๆแบบนี้นะครับผมพร้อมของแถมนะครับเป็นสีแดงทั้งเซ็ตเมื่อเช้าน้ำเงินทั้งเซ็ตอันนี้สีแดงทั้งเซ็ตเลยนะฮะฝาปิดลมล้อยังแถมกันไปยาวๆนะครับผม นะฮะไม่แน่ใจว่า ใกล้แล้วใกล้เทศกาลแห่งความสุขปีใหม่ของไทยนะครับสงกรานต์พี่ๆนะก็เตรียมเซ็ตรถนะเตรียมเดินทางกลับบ้านกันแต่ปีนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับปีนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็มีวิกฤตการณ์อยู่นะครับ มีโรคภัยไข้เจ็บนะฮะยังไงก็ดูแล สุขภาพกันด้วยนะครับแต่ถ้าเรื่องรถเรื่องความหล่อนะครับ Jack Automax จัดให้นะครับจัดให้แบบนี้เลยครับรอๆแจมๆแบบนี้ นะครับทดแทนยางเก่าที่มันเสื่อมสภาพหน้ายางเริ่มแข็งตัวแล้ว นะฮะรอๆแบบนี้นี่ครับ ลำนี้เซตนี้เป็นวีโก้เดิมๆ Prerunner ตัวสูงนะฮะความสูง standard ตามโรงงานเลยนะครับหน้าเท่าเดิมหลังเท่าเดิมไม่ได้โหลดลงแต่อย่างใด นะครับมาเซตกันที่ความหล่อของล้ออย่างเดียวนี่ฮะ ด้านขวามือก็ผ่านนะครับแน่ ขอบคุณพี่มังคุดแมนครับ แนะนำร้านนี้ขอบคุณครับขอบคุณส่งทั่วประเทศครับพี่ขอบคุณที่แนะนำกันนะครับตอนนี้ก็มี คุณพี่รับชมไลฟ์สดอยู่แท็กกันอยู่แท็กได้เลยครับแท็กได้เลยผมไม่ว่าครับผมขอบคุณมากๆเลยนะฮะ อ่ะ นี่ฮะเซตนี้ เรียบร้อยนะฮะ E-band 8.5 เท่าไหร่ครับพร้อมยางวีโก้5รูนะครับ E-band นี่อยู่ 24,500 นะครับพร้อมยางเลย255 50 18นะครับ25 50 18นะฮะเป็นของรถตัวเตี้ยวีโก้ตัวเตี้ยที่ไม่มีคิ้วล้อเหมือนตัวสูงแบบนี้นะครับ ที่คุณพี่ถามมาแสดงว่าอยากได้แบบล้อไม่ล้นนะครับพี่ยุทธเบนซินหรือเปล่านะอ่านผิดขอโทษด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมาก ที่สอบถามเข้ามานะครับ Jack Automax เปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะฮะพี่ๆนะท่านไหนสนใจอยากจะเปลี่ยนยางที่มันเสื่อมสภาพนะยางที่มันเริ่มแตกลายงาไม่ยึดเกาะถนนแล้วนะครับขอบคุณพี่จอยครับพี่จอยบอกงามงาม สวัสดีพี่ๆนะที่กำลังรับชมทั้ง 39 40 ท่าน นะครับอ่ะเหมือนเดิมครับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับอาจจะยังไม่รู้จักกันยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Jack Automax มีทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ search ง่ายๆเลยภาษาอังกฤษตรงตัวเลยตรงตัวเลย Jack Automax นะฮะ Jack Automax แบบนี้เลยนะฮะ เผื่อว่าวันนี้ดูกันแบบ real time สดๆนะครับ เดี๋ยวย้อนหลังไปดูในคลิปกันไปดูในช่องกันนะครับก็ search เลย Jack Automax นะครับหรือสนใจแบบไหนทักทายมาสอบถามได้นะฮะ แต่ตอนนี้ถามได้เลยตอนนี้นะครับเซตนี้บอกราคาเลยนี่ฮะ 25,500 บาทนะครับของแถมครบพร้อมได้ยางตัวสูงยางยีราฟซิ่งตัวสูง นะครับรอแบบนี้เลยสวัสดีพี่หลังครับ สวัสดีพี่หลังครับยังไม่แน่ใจเลยพี่ยังไม่รู้จะกลับบ้านวันไหนเลยครับ ตอนนี้ขอ support พี่ๆนะที่เตรียมตัวจะแต่งหล่อรับสงกรานต์เดินทางกลับบ้านกันนะครับก็เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพยางสุขภาพล้อแม็กกันแล้วก็หล่อไปในตัวด้วยนะครับก่อนเดินทางกลับบ้านเดินทางไกล นะครับเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางเพื่อความอุ่นใจในการเดินทาง นะครับรอเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแบบนี้เลยนะนี่เป็นงานเลเซอร์ เลเซอร์ยิงแดง นะครับของแถมก็เป็นสีแดงทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องล้อไม่ล้นเดินทางไปไหนสบายนะครับเข้าด่านลุงจ่านี่ โบกให้ผ่านไปอย่างไวเลยนะครับอำนวยความสะดวกให้เลยนะครับพอล้อไม่ล้น นะครับผมแบบนี้ นะฮะ อยากได้แบบไหนทักทายสอบถามได้นะครับเซ็ตยีราฟซิ่งตัวสูงแบบนี้ยีราฟแคระตัวเตี้ยนะครับสำหรับรถตัวเตี้ยหรือสายหมอบยางบาง นะครับหรือว่า อยากได้ยางที่มันเฉพาะเจาะจงให้เหมาะสมกับรถพี่ๆนะก็ลองทักทายสอบถามกันดูนะครับทักฟรีไม่เสียตังค์นะครับทักฟรีไม่เสียตังค์ นะฮะหรือปรึกษาอื่นๆอยากจัดทรงรถนะครับอยากเปลี่ยนท่ออยากใส่อะไรแต่งซิ่งอื่นๆนะครับก็ ฝากไว้ด้วยกับ Jack Automax นะครับผม โอเคนะฮะขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะฮะวันนี้ก็ทิ้งความหล่อไปกับ TE 37 เลเซอร์หยอดแดงนะครับพร้อมยางยีราฟซิ่งตัวสูง นี่ฮะรอแหลมๆแจ่มๆเลยฮะผม ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชมกันนะฮะเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆให้ชมเสมอ ฝากกดติดตามฝาก subscribe กันมาเลยนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ